ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ กำลังดูนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูไซต์งานกันนะครับ วันนี้อยู่ที่ไซต์งานนะครับ แดดมันร้อนนะครับ ก็เลยกางร่มนิดนึงนะครับ แดดร้อนแต่ว่ากลางคืนนี่ก็ฝนตกทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามานิดนึงนะครับ ไม่ ครับ สวัสดีครับ ก็เห็นเข้ามาคนนึงแล้วครับ เดี๋ยวพามาเดินดูไซต์งานนะครับ เดี๋ยวคนอื่นก็คงทยอยทยอยมานะครับ อันนี้นะครับไซต์งานนะครับ ที่แดดมันร้อนนิดนึงนะครับ ผมก็เลยกางร่มดีกว่านะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้นะครับ พาไปเดินดูวนๆกันนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่หน้าไซต์งานนะครับ พามาเดินดูนะครับ ก็เป็นงานก่อสร้างโกดังนะครับ ที่ทางเราทำนะครับ บริษัท มีสุขคอร์ปอเรชั่นนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ เผื่อว่าใครสร้างโกดังอาคารนะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ เผื่อว่าใครอยากจะไปสร้างโกดังอาคารของตัวเองนะครับ ก็สามารถดูตามแบบตัวนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ที่ทำไปแล้วนะครับ ก็จะมียังอยู่ในส่วนของงานฐานรากนะครับ ก็มีการวางคานคอดินนะครับ จะเห็นอยู่ที่เป็นกรอบนี้นะครับ เป็นงานวางคานคอดินนะครับ ตอกเข็มวางงานคานคอดินนะครับ แล้วก็ทำตัวที่เป็นตัว ทำตัว footing นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงานของตัวพื้นด้านในนะครับ สำหรับตัวพื้นด้านในโกดังนะครับ ที่เราทำนะครับ ก็ จะเป็นพื้นวางบนคานนะครับ รับน้ำหนักหนึ่งตันต่อตารางเมตรนะครับ สำหรับการรับน้ำหนักนะครับ ก็สามารถรับได้ตั้งแต่หนึ่งตันสองตันสามตันนะครับ โดยวิธีการทำนะครับ เขาก็จะใช้ เป็นตัวตอกเข็มลงไปนะครับ แล้วก็เป็น ตัว footing นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น ก็เป็นพื้นวางบนคานรับน้ำหนักนะครับหนึ่งตันต่อตารางเมตร เรียกว่าเป็นพื้น ปูพรมนะครับ จะต้องเดินต้องระวังนิดนึง ตอนนี้ช่างก็ขึงเอ็นนะครับ แล้วก็ ทำการ วางตัว drop footing นะครับ ตัวพวกนี้นะครับ เรียกว่าตัว drop footing นะครับ ตอนนี้ที่ช่างเขาทำนะครับ ตอนนี้เขากำลังก่อตัวกรอบนะครับ กรอบที่เราใช้นะครับ ก็เราใช้เป็น ลักษณะของเราใช้เป็นไอตัวอิฐเลยนะครับ ใช้อิฐมาก่อเป็นกรอบนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทปูนเสร็จนะครับ ก็ไม่ต้องถอดแบบนะครับ เผื่อใคร จะไปทำนะครับ ก็ลองเอาไปทำตามได้เลยนะครับ ลักษณะที่เป็นก็คือเนี่ยครับ มันจะเหมือนวางเหมือนเป็นตารางนะครับ วิ่งไปทั่วเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกเป็นฐานแผ่นะครับ ก็ลักษณะการรับน้ำหนัก หนึ่ง ตัน สอง ตัน หรือว่า สาม ตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็ ทางวิศวกรนะครับเขาจะคำนวณนะครับ ให้มีระยะห่างของตัวฐานแผ่ครับ อาจจะถ้าเป็น สอง ตันต่อตารางเมตรนะครับ ระยะห่างของตัวฐานแผ่ก็ อาจจะใกล้ขึ้นนะครับทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าก็จะมีวิธีการคำนวณนะครับ ว่าเสาหนึ่งต้นนะครับ ที่ตอกไปอยู่อยู่ใต้ฐานเนี่ยนะครับ อยู่ใต้ตัว footing ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ว่ามัน ตัวนี้มันแต่ละต้นนะครับ มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ระยะห่าง น่าจะประมาณ สอง เมตรนะครับ ของตัว drop footing แต่ละตัวนะครับ เราจะเรียกตัวพวกนี้ว่าเป็นตัว drop footing นะครับ ก็ที่ผมบอกว่าเอ่อตอนนี้ช่างนะครับเขาใช้วิธีการก่อนะครับเนี่ย เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ น้ำเจิ่งเลยนะครับ ตัวนี้เราเทลีนไปก่อนแล้วนะครับ ห้า เซนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาก่อนะครับ ที่จะทำตัว drop footing นะครับ จริงๆ ถ้าที่ทางโรงงานนะครับ ผมมีตัวกรอบขายด้วยนะครับ มันก็จะทำให้งานเราเร็วขึ้นนะครับ พวกนี้พอมันมีงานที่เราต้องมาก่อฉาบหน้างานนะครับ มันก็จะทำให้งานเราช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าไซส์นี้น่าจะเราไม่ได้ไม่ได้รีบมากนะครับ ก็ ถ้าเผื่อเป็นไซส์งานที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ผมก็จะ ใช้วิธีการใช้ตัวกรอบ footing นะครับ มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตัวเหล็กที่อยู่ด้านในของตัว drop footing นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กพอดี เอามาแล้วก็เอ่อ <laughs> พอดีวางรอไว้นะครับ ก็โดนน้ำฝนตกทุกวันนะครับ ก็มีสนิมขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีผลกับโครงสร้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเหล็กของตัว drop footing นะครับ ตัวนี้ก็นับตามจำนวนมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังผสมปูนในการก่อ ตัวกรอบนะครับ ก่อกรอบของตัว drop footing นะครับ ผมพามาดูตัวนี้ผมให้ดู ตัวนี้ก็เป็น J ตัว J bolt นะครับ ที่ฝังลงไปกับพื้นนะครับ ก็ให้ความรู้นิดนึงครับ ก็ระยะห่างนะครับ มันจะมีเห็นจะมีเป็นร่องๆแบบนี้นะครับ ระยะตัวนี้มันจะประมาณสักห้าเซนนะครับ ก็เราเอาไว้ในการปรับนะครับ จริงๆตัวใต้ฐานตัวนี้นะครับ มันก็จะมีน็อตนะครับ เราเอาเทป เอาเทปติดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเวลาตอนเทปูนนะครับ ปูนจะไปติดนะครับ จะทำให้เกิดปัญหานะครับ ก็เราก็จะติดตัวเทปตัวนี้ไว้ครับ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ตัวพวกคานพวกนี้นะครับ ก็เป็นคานสำเร็จรูปนะครับ ลักษณะของการวางคานนะครับ เพราะว่าตัวคานก็จะวางอยู่รอบ รอบของตัวโกดังนะครับ ตัวคานพวกนี้นะครับ ก็จะ วางเพื่อที่จะ เอาไว้รับน้ำหนักนะครับ ตัวโครงสร้างโกดังนะครับ ก็คือเราจะแยกระหว่างตัวโครงสร้างโกดังนะครับ ที่อาจจะเห็นเป็นตัวกรอบกรอบนะครับ ของตัวโกดังนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นพื้นนะครับ เราก็จะแยกออกจากกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างตรงจุดสองจุดนี้นะครับ ที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ โฟมเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อแยกพื้นของมันออกนะครับ เท่ากับว่าในอนาคตนะครับ เกิดว่าสมมุติว่ารุ่นเรานะครับ เราสร้างโกดังรับน้ำหนักหนึ่งตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็ทำใช้งานไปอยู่อาจจะสักสิบปี ลูกๆรุ่นลูกเข้ามานะครับ รุ่นลูกแบบว่าใช้งานหนักขึ้นนะครับ ก็ถ้าพื้นมันยุบนะครับ หรือว่ามันเกิดเหตุทำให้พื้นยุบนะครับ ก็เราก็จะสามารถที่จะ ปรับตัวพื้นได้นะครับ ตัวส่วนของไอ้โครงโกดังสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ กรอบรอบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรกับตัวโครงสร้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดพื้นดินยุบแล้วมีปัญหากับตัวโครงสร้างอาคารนี่จะมีปัญหาเยอะนะครับ นี่ครับ footing ของแต่ละตัวนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่ได้ก่อนะครับ ก็ทีแรกเราก็จะเทลีนไว้แบบนี้นะครับ ด้านใต้ของหลุมทุกอันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับพอดีฝนมันตกนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็จะเทลีนไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีหัวเสาออกมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตีกรอบนะครับ แล้วก็วางตีกรอบให้เป็นตัวของ drop footing ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะเอาตัวเหล็กเมื่อกี้นะครับ ที่เห็นนะครับ ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ เอามาวางนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเทพื้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ขั้นตอนการเทพื้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เทนะ อาจจะเห็นอยู่ไกลๆนะครับเนี่ยมันจะมีตัวเหล็กอยู่นะครับ เหล็กตะแกรงตัวนี้ก็มารอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการปูพลาสติกนะครับ จะเห็นพลาสติกเป็นม้วนๆอยู่ตรงนู้นนะครับ เราก็จะ ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็บดอัด ทรายนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่บดอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา หลังจากที่บดพอดีผมมองดูว่า เอ๊ะเมื่อกี้ผมเดินไปชนเอ็นของพี่ช่างเขาหรือเปล่านะครับอ๋อไม่ใช่นะครับเขา กำลังตอกตอกเอ็นชุดใหม่นะครับ ตกใจเลยนะครับ ผมก็พยายามระวังเต็มที่นะครับ มาเดินข้างในงานนะครับ ที่ว่านะครับ ตัวพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไป โดนจนได้นะ ตัวนั้นนะครับมีตัวพลาสติกนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาตัวบดอัดแล้วก็พลาสติกมาปูนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กตะแกรงนะครับ ก็มาวางนะครับ อ่าส่วนนี้เป็นส่วนของเอ่อทางด้านหน้านะครับ ที่เขาจะเป็นออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวเดินห่าง ห่างเสียงสักนิดหนึ่งนะครับพอดี ก็ถ้าสายงานปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเปิดเพลงกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นส่วนของตัวออฟฟิศนะครับ เผื่อว่าใครไปทำนะครับ ก็จริงลักษณะของพื้นนะครับ มันก็จะมีสองแบบนะครับ ก็จะเป็นพื้น เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะ เป็น slab on beam กับ slab on ground นะครับ slab on ground ก็คือเอ่อเราจะวางบนพื้นดินไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น slab on beam เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็น ตัวนี้นะครับเป็น slab on beam นะครับ ก็ตัว พื้นนะครับ มันก็จะ วางอยู่กับบนตัวคานนะครับ ก็คือ อนาคตข้างหน้ามันก็จะถ้ายุบมันก็ยุบพร้อมกันนะครับ ก็อยู่บนคานนะครับ ไม่รู้ผม <laughs> พูดแล้วจะงงหรือเปล่านะครับ อันนี้เราวางคานกรอบรอบ พอเป็นกรอบรอบเสร็จนะครับ ก็ใช้ตัว หล่อคานในที่นะครับ ตัวนี้นะครับ คานรอบโดยคานโดยรอบนี้เป็นคานสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าตัวคานนี้เป็นคานหล่อในที่จะเห็นตรงกลางนี้นะครับ เราก็เผื่อเหล็กขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเอามาผูกกับตัว เอาวางตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็วางแผ่นพลาสติก แล้วก็เทพื้นพร้อมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวที่เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ เสียบเข้ามาอยู่ในช่องๆนะครับ อยู่ในคานนี้นะครับ มันก็จะเป็นพื้นนะครับที่มันติดอยู่กับคานนะครับ มันก็จะแยกกับตัวโกดังด้านในนะครับ ตัวโกดังด้านในมันจะเป็นพื้นที่ แยกชิ้นส่วนกับตัวโกดังนะครับ อ่าตอนนี้ในพื้นที่นะครับ วันนี้งานที่ทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำงานได้ค่อนข้างจะ <laughs> ถ้าถามผมรู้สึกว่ามันจะของเราจะทำงานได้เร็วเดี๋ยวช่วงนี้จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ อย่างเมื่อวันเสาร์นะครับ ก็ทำงานไม่ได้เลยนะครับ ครึ่งวันนะครับ ก็ต้องหยุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวรั้วนะครับ เผื่อใครจะทำงานก่อสร้างของตัวเองนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นไอเดียได้นะครับ สำหรับรั้วนะครับ ตัวรั้วตัวนี้นะครับเอ่อก่อนหน้านี้ผมมีรูปลองเอ่อย้อนย้อนกลับไปดูนะครับ จะเห็นนะครับ อันนี้เป็นคานที่เป็นคานหล่อในที่นะครับ ส่วนตัวอ่าของโกดังนะครับ ก็จะเป็นคานสำเร็จรูปนะครับ เอาไปยกวางนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ สำหรับตัวรั้วที่เป็นคานหล่อในที่นะครับ ก็ จะเห็นร่องรอยนะครับ ก็จะมีการกดเข็มลงไปก่อนนะครับ เรากดเข็มไอเข้าไปก่อนนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ กดเข็มไอเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัว เราจะเสียบแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นปูนนะครับ ก็มีหน้าที่เอาไว้กันดินบ้างนะครับ เราเสียบลงไปอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับ ด้วยเหตุผลคือว่าที่ดินของที่เราสร้างโกดังนะครับ ก็เราจะถมสูงจากที่ดินข้างเคียงนะครับ ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็อยู่ที่แถวคลองสวนนะครับ บางขุนเทียนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นพื้นน้ำนะครับ ตัวนี้เสียบลงไปเมตรหนึ่งนะครับไอตัวเสานะครับ ที่เสียบไปเสานี่มันเรากดไว้นะครับก็ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ก็กดไว้เป็นระยะนะครับยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะครับที่เห็นตัวคานนี่นะครับ แล้วก็ตัวพื้นนะครับระยะเมตรห้าสิบเนี่ยนะครับเราก็จะเสียบแผ่นพื้นเข้าไปนะครับ แผ่นพื้นผมก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับขนาดมันเมตรห้าสิบคูณสามสิบห้าเซนนะครับเสียบไปสามแผ่นนะครับ แล้วก็ทำแบบนะครับหล่อคานนะครับ นี่จะเห็นอยู่นะครับหล่อคาน ตัวคานก็สำคัญนะครับเวลาเราทำงานนะครับเราก็ต้องมีตัวลูกปูนด้วยนะครับเพื่อกำหนดระยะระหว่างตัว ขอบของตัวแบบนะครับกับตัว กับตัวเหล็กนะครับ อันนี้ก็ปูนนะครับมันก็จะได้อยู่ ตามตำแหน่งของมันนะครับ ก็สำหรับตัวคานนะครับก็ถ้ามองเห็นนะครับก็คานนี่น่าจะ ความกว้างอยู่ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ นี่อาจจะถึงยี่สิบห้าเซนนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องของขนาดนะครับ ลักษณะของคานครับตัวนี้พอทำพอ หล่อคานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาขึ้นโครงนะครับอาจจะเป็นโครงเหล็กก็ได้นะครับ ก็คราวนี้ก็จะสามารถทำงานได้ง่ายแล้วนะครับ แบบนี้ก็จะเกิดความแข็งแรงนะครับเพราะว่า ที่ดินข้างเคียงนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นหนองน้ำนะครับแล้วก็น้ำน้ำเยอะนะครับ ยิ่งตอนนี้ยิ่งฝนตกด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนไซต์งานก่อสร้างของเรานะครับโดยปกติเราก็จะพยายามทำให้มัน ส่วนใหญ่จะพยายามใช้ชิ้นส่วนงานสำเร็จรูปนะครับเราจะได้ทำงานได้เร็วนะครับ แต่ก็จะต้องมีงานบางส่วนนะครับที่เป็นงานหล่อหน้างานนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวตัวตัวพลาสติกนะครับ อ่าส่วนด้านหน้านี้นะครับคือบอกไปนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็นถมเฉพาะถมทรายอยู่นี่นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ทำคานขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวตัวนี้พอดีเป็นงานเพิ่มเติมนะครับก็ ด้านบนนะครับเดี๋ยวจะเป็นหลังคายื่นออกมานะครับก็จะคลุมตอนแรกจะคลุมอยู่ทั้งตัวออฟฟิศนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะยื่นออกมาคลุมตัวที่เป็นตัวด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถขับนะครับเอารถขึ้นมาจอดได้นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่โล่งๆด้านหน้าของตัวออฟฟิศนะครับ ครับก็ตัวเหล็กนี่ก็มารอแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กตะแกรงที่เราเอามารอนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำหนดวันเทที่แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่ารอดูเรื่องฝนนะครับ แต่ไม่ยากครับเพราะว่าถ้าเราเสร็จเมื่อไหร่นะครับเราก็แค่โทรนัดรถนะครับ ก็โทรวันนี้พรุ่งนี้ก็มาแล้วนะครับเรื่องงานเทไม่มีปัญหานะครับแล้วคนเราก็มีพออยู่แล้วนะครับ ก็ของเราเวลาเราไปทำงานนะครับเราก็จะมีไซต์งานอยู่ทางด้านหลังเลยนะครับก็จะมีช่างอยู่ประจำวันนะครับนอนอยู่ไซต์งานที่นี่เลยนะครับ จะเห็นตัวอิฐนะครับตัวอิฐด้านหลังนี่ก็สำหรับเอามาไว้ก่อ สำหรับตัวออฟฟิศนะครับที่ทำตัวโกดังนี่นะครับเดี๋ยวโกดังนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการก่อนะครับจากพื้นนะครับ ขึ้นมาสูงขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งหรือสองเมตรเนี่ยนะครับ น่าจะถึงสองเมตรเลยนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว Metal Sheet นะครับ ก็ ป้องกันอย่างดีนะครับ เผื่อคนจะเข้านะครับ แต่นี้ผมแนะนำไว้นิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ทำโกดังนะครับ ตัวพื้นนะครับ ถ้าเผื่อเราชั้นล่างเราไม่มีการก่อนะครับ อย่างน้อยถ้าไม่มีการก่อสักห้าสิบเซนหรือหนึ่งเมตรนะครับ ยังไงเราก็ต้องทำ curb ไว้นะครับ เพื่อสำหรับกันน้ำย้อนนะครับ ถึงจะลง metal sheet ให้มัน ลงไปล่างล่างๆนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ ที่น้ำมันจะเข้ามานะครับ ก็แนะนำไว้นะครับ เป็นทำ curb ที่ curb ก็คือมันจะอยู่บนตัวคานเนี่ยนะครับ อันนี้ตัวพลาสติกนะครับที่เราทำ ครับสำหรับตัวไลฟ์นี้ก็น่าจะ จบแค่นี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นงานพวก งานสุขาภิบาลนะครับ แล้วก็พวก ท่อน้ำนะครับ พวกนี้ก็จริงๆก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งบ่อพักนะครับ แล้วก็พวกไอ้ บ่อซึมนะครับ เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำงานบางส่วนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วก็ เดิน เดินตัวท่อนะครับ นี่นะครับ แต่เข็มนี่ก็ต้องมีมีปักมาไว้ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราจ้างรถที่เป็นรถกดเข็มมานะครับ เราก็ต้องให้เขากดทีเดียวนะครับ ไม่งั้นเราก็จะเสียค่าจ้างเยอะนะครับ ก็เขาทำงานกี่วันเราก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับ งานเข็มเสร็จแล้วที่เหลือเราก็สามารถทำงานที่ ใช้แรงงานคนได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องจ้างรถแล้วนะครับ การทำงานพวกนี้นะครับ ก็ต้องเอ่อ manage เรื่องเอ่อ การเข้าการออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเข็มที่แอบกดไปแล้วนะครับ อันนี้เล่านิดหนึ่งนะครับ เรื่องของเอ่อตัวกำแพงนะครับ ก็ตัวเอ่อโกดังด้านข้างนะครับเขาก็มีการทำกำแพงสูงไว้นะครับ จริงๆเราจะใช้กำแพงเขานะครับ เป็นรั้วแล้วก็ทำงานก็ได้นะครับ แต่ว่า ทางลูกค้านะครับ ค่อนข้างจะอยากให้เรามีกำแพงของเราเองนะครับ เพราะว่า ดูจากเขตแล้วนะครับ ตัว คืออันนี้สำคัญนะครับ เกิดว่าใครไปสร้างนะครับ ก็ควรจะต้อง หาช่างรังวัดนะครับ มารังวัดนะครับ ก็ให้เขตเขามารังวัดด้วยนะครับ เพราะว่าบางที บางทีเขตที่สมมุติเรามาสร้างบ้านทีหลังนะครับ แล้วคนเขาสร้างบ้านก่อนแล้วนะครับ ก็มันมีโอกาสมากนะครับ ที่เขาจะสร้างล้ำที่เราเข้ามานะครับ หรือเขาอาจจะสร้างไม่ถูกตำแหน่งนะครับ เราก็ต้องทำการแจ้งแล้วก็บอกกันนะครับ โดยให้ ราชการนะครับ ก็คือ ที่ดินนะครับ เข้ามาดูนะครับ ว่าหลักเขตจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะบางครั้งบางที ข้างบ้านเราเขาสร้างไว้นานแล้วนะครับ ก็ ไม่ไม่ได้ เขาก็ไม่รู้เรื่องเขตนะครับ เราก็สร้างไปก่อนนะครับ ก็ ขอกลับกล้องนิดนึงนะครับ อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงใส่จะจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับงานก่อสร้างนะครับ
มองก็ไม่มีวันคู่
แล้วก็ถ้าใครสนใจในงานก่อสร้างนะครับ
ไม่มีวันคู่
ก็สามารถลองสอบถามผมมาได้นะครับ
โดยรวมภาพ
งานหลักๆที่เราทำนะครับก็จะเป็นงานก่อสร้างโกดังอาคารนะครับ
ไม่มีระดับไม่มีระดับดิน เป็นแนว ดูแล
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีงานจริงๆการก่อสร้างโกดังอาคารเราก็
กุญแจสองหลัง
ทั้งโครงการได้เลยนะครับ หรือว่าจะผลิตเฉพาะส่วนโครงสร้างเหล็กก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามี โรงงานเชื่อมเหล็กนะครับ ก็ได้มาตรฐานตามวิศวกรรมนะครับ ก็สามารถขอรายการคำนวณแบบนี้ได้เลยนะครับ
ที่
อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็มีโรงโรงหล่อคอนกรีตนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ที่มันเป็นตัวคานคอนกรีตนะครับ ตัวนั้นเราก็หล่อจากโรงงานของเรานะครับ จริงๆเราก็มีรั้วสำเร็จรูปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกกำแพงกันดินเราก็มีนะครับ ก็คือจริงๆเป็นงานหล่อนะครับ ก็สามารถส่งแบบมานะครับ ให้เราดูตีราคาได้นะครับ ถ้าเผื่อมันมีแบบของตัวเองนะครับ หรือว่าจะไปเลือกแบบคานนะครับ จากในตัวเว็บไซต์ที่ผมมีก็ได้นะครับ แบบคานนะครับ ก็จะมีตัว จี บี หนึ่ง จี บี สอง นะครับ ก็ขนาด จี บี หนึ่ง ก็ ยี่สิบคูณห้าสิบ นะครับ หน้าตักนะครับ แล้วก็ จี บี สอง ยี่สิบคูณสี่สิบ อะไรเงี้ยครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ เผื่อว่าเอาตัวแบบสำเร็จรูปของเรานะครับ เราก็ไปใส่ที่งานได้เลยนะครับ ก็ คิดราคาเป็นเมตรสำหรับตัวในงานของตัวเองได้เลยนะครับ เราก็จะรู้ราคาในงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็พวกคานสำเร็จรูปนะครับ มันทำงานได้รวดเร็วนะครับ ถ้าเรามีคานสำเร็จรูปนะครับ หรือว่าตัวเสาสำเร็จรูปนะครับ การทำงานก่อสร้างนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ จริงๆผมยังมีบ้านสำเร็จรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆมาแจ้งกัน บ้านสำเร็จรูปเป็นบ้านปูนนะครับ คือปกตินะครับ ก็เล่า <laughs> เล่าคร่าวๆนะ มันของมันเยอะนะครับ เล่าคร่าวๆนะครับ คือบ้านปูนปกตินะครับ เราก็จะเป็นเอ่อบ้านปูนเนี่ยจะมีแบบที่เป็นหล่อเสาหล่อคานในที่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งบ้านก็จะเป็นบ้าน precast ที่เป็นผนังนะครับ เอามาประกอบกันนะครับ แต่สำหรับงานของเรานะครับ เราเป็นแบบเหมือนไฮบริดนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ ก็จะมีเสามีคานนะครับ แล้วตัวผนังนะครับ ก็เป็นลักษณะก่อนผนังเสียบนะครับ ก็จะผนังผนังตัวนี้เรา ลักษณะมันจะคล้ายๆเหมือนเป็นรั้วสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นผนังของบ้านนะครับ ก็มาเสียบ ฝั่งด้านนอกก็จะมีลวดลายนะครับ ฝั่งด้านในก็จะเป็นเรียบๆนะครับ ก็สามารถสกิมผิว แล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะครับ ก็ ถ้างานก่อสร้างบ้านนะครับ มันก็จะสามารถสร้างได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ลองถามถามมานะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแบบทำคลิปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปให้ดูกันนะครับ ก็ ใครสนใจก็มันจะมีในช่องของผมเนี่ยช่อง SaiChang นี้นะครับ ก็ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ลองกดไปดูหน้าช่องนะครับ แล้วก็กดไปดูคลิปวิดีโอยาวของผมได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอสั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พูด บรรยายเรื่องงานช่างนะครับ ก็อาจจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองดูที่คลิปยาวนะครับ ก็คลิปนี้ <laughs> พูดเยอะนะครับ เจ็บคอไปแล้วนะครับ ก็ยังไงพี่ๆก็ขอบผมขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็ใครมีงานก่อสร้างอะไรสงสัยอะไรก็ถามผมมาได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ